เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาสามนาทีลดลงเล็กน้อยวันนี้ไทยป่วยโควิดใหม่ สองพันสองร้อยสามสิบ รายสะสม หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันยี่สิบสอง รายเสียชีวิตเพิ่ม สามสิบแปด รายรวม หนึ่งพันหกสิบเก้า รายขณะหายป่วยวันนี้ สามพันสามร้อยเก้าสิบ รายยังเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบแปด ราย แปดนาฬิกายี่สิบนาทีสหรัฐป่วยโควิด สิบเก้า ลดลงติดเชื้อเพิ่มเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายรวม สามสิบสี่ ล้านทั่วโลกป่วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านส่วนอินเดียป่วยอีก หนึ่งจุดสาม แสนขณะไทยขยับอันดับขึ้น แปดสิบสอง ของโลก แปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนายกรัฐมนตรีเตรียมถกครม.คลอดสี่โครงการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มเติมจับตาดูบรรจุวาระเร่งด่วนขยายสัมปทานรถไฟฟ้า สามสิบ ปี ล่าสุด แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีคลัสเตอร์โรงงานแปรรูปไก่สระบุรีป่วยสะสมแล้วกว่า สี่ร้อย รายขณะเปิดโรงพยาบาลสนาม สาม แห่งรองรับได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เตียง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup